โอ้โหมาทำอะไรในรังไข่นี่
กำลังจะชงชิโรอิค่ะ
มันไม่มีที่ชงแล้วเนาะชิโรอินี่ ต้องมาทำชงในรังไข่เนาะ
คือถ้าเกิดว่ายิ่งได้ไปชงที่ญี่ปุ่นก็จะกินแล้วเห็นผลเร็วมาก
อันนี้มีเจตนาให้พี่
โอ้ย
มีเจตนาให้พี่ขึ้นไปกกไข่ไหม
ไม่หรอก
อยากเป็นพ่อนกอะ
เหรอ
ใช่
อยากกกไข่เหรอ
ใช่อยากลองในรังไข่บ้างอะ
พี่ดูดิดูชิโรอิดิ
ไหน
ดูคือแบบว่า ผงคือแบบพอลงน้ำก็ละลายเลยอ่ะ สุดยอดมันสุดยอดตรงนี้แหละ
แท บจะไม่ได้คนเหรอ
แทบจะไม่ต้องคนเลยคือแบบ
เอานมเขย่าเลย
แล้วเรารู้ไหมว่าวิตามินซีตัวนี้ ส้มซัตสึมะจากญี่ปุ่นมันสูงกว่าแบบส้มที่ทุกคนรู้จักกันทั่วไปเลยค่ะแบบ100 เท่าอ่ะ เร่งฟื้นฟูแบบเร่งด่วนสุดๆถ้าเกิดคือตัวนี้คือช่วยชะลอผิวแบบว่าใครที่แบบอยู่กลางแดดบ่อยๆแล้วคือแบบถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่กลางแดดนะ
อะไรสูงคุณภาพ รังไข่รังไข่
คือ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันเป็นตัวช่วยต้านสารอนุมูลอิสระแล้วก็ดูแลถึงระดับเซลล์เลยนะตัวเนี้ย แต่วันเนี้ยวิวอ่ะแพงแพงมาก
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
นี่เหรอ
ใช่
หนึ่งกระปุกเนี่ยค่ะ350 บาท
โห
แต่ว่าชงดื่มแค่วันละ1ช็อตเท่านั้นนะคะก็คือ1ช้อนแล้วคือแอนแนะนำเลยว่า
กระปุกเบลเลอร์ อยากได้สักช็อตจัง
ดื่ม ชงดื่มตอนเช้าอ่ะดีมากเพราะว่ามันช่วยป้องกันแสงแดดได้ด้วยแล้วก็ช่วยต้านสารอนุมูลอิสระอะไรต่างๆคือเราทานปุ๊บแล้วมันแบบว่าได้ใช้อ่ะพี่นึกออกปะ
โอ้
ร่างกายของเราได้ใช้แล้ว
นึกอะไรไม่ออกเลยอยากโกกไข่ตัวนี้
ฮะ
นึกอะไรไม่ออกเลยอยากโกกไข่
คือเวลาเราทานวิตามินอะไรที่เราแบบว่าร่างกายของเราได้ใช้ระหว่างวันด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้ช่วยป้องกัน รอบด้านเราเลยนะคะแบบแล้วยิ่งทานคู่เชว่า เอาจริงๆยิ่งทานคู่เชว่าตัวนี้นะคะเชว่าสมุนไพรเพื่อคุณผู้หญิงข้างในเนี้ยจะมี12แคปซูลนะทานคู่กันใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้าใครที่แบบว่าผิวกร้านดำมากๆแล้วคือแบบมีปัญหาเรื่องผิวบ่อยๆอ่ะน้ำหลงน้ำเหลืองเสียอะไรเหล่านี้นะคะแนะนำเลยนะคะทานคู่กันแบบนี้ แล้วคู่กันแบบนี้คุ้มมากปกติเชว่าของเรา1ซอง299ชิโรอิ1กระปุกนี้นะคะ350แต่ถ้าซื้อแบบเซ็ตคู่นะคะซื้อคู่แบบนี้นอกจากว่าฝ้าจะหายถาวรแล้วยังไม่พอได้ราคาพิเศษอีก550ส่งฟรีให้ด้วยเอาไหม
โอ้สุดยอดสุดคุ้มคุ้มสุดๆ
พี่อย่าเพิ่งวางสิ <laughs>
พี่อยากโกกไข่แล้ว
คือเอาจริงๆนะแบบ
เร็วๆจ้ะเสร็จยัง
อะไรมันแบบว่าแบบมันฟินอ่ะ
เสร็จยัง
คือพี่ดู
เช้าๆไม่มีคนนะเร็วๆ
คือดูบรรยากาศรอบๆพี่เอากล้องมาให้แอนดูนี่
อ้าวอดพี่นะเอา
มากินอยู่กลางทุ่งนานะวันนี้นะ
มาทำจากข้างล่าง
เชว่าไม่ใช่ว่าจะทำให้แบบ แค่เสียวๆอย่างเดียวนะ ไม่ใช่แค่แบบว่าจะดูแลเรื่องบนเตียงเท่านั้นนะคะ หลักๆคือสุขภาพของเรา แล้วก็ช่วยให้ผู้หญิงเราเนี่ยสวยใสดูมีเสน่ห์และดูมีออร่ามากๆนะคะเซตนี้เลย บรรยากาศดีมากเลยตอนเช้า